เอาออกมาหนึ่ง เลขหยังคะ เลขสอง ตัวแรกเลขสอง ตัวที่สองอะเลขเจ็ด 274 เลขสองตัวด้วยป่ะเนี่ยเลขสองตัว เลขสองตัว เปิดกับตับเลยให้ตับเปิดด้วย เลขสี่ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เก่ง เลขอะไรเลขอะไรเลขสองเหรอ เฮ้ย มันมีในชุดแรกทั้งหมดเลยใช่ไหมเนี่ยเอา
เอาเฮ้ยพอคาบปุ๊บเนี่ยเขาคาบ2รอบใช่ไหมเป็น
หืม
ค่ะ
3ตัวกับ2ตัวแต่ปรากฏไอ้รอบ2ที่คาบ2ตัวเนี่ยมันดันไปตรงกับเลข3ตัวชุดแรกเลยเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมฮะน้องตุ๊บตับตัวนี้เจ้าของตุ๊บตับ
ชื่ออะไรนะ
เจ้าของเนี่ยชอบให้น้องเนี่ยคาบเลขขึ้นมาแบบนี้น้องเป็นเป็ดเทศนะ
<laughs> อืม
หน้าตาก็น่าเอ็นดูเชียวนะครับคุณผู้ชมนี่เจ้าของโพสต์ไว้บอกว่าตุ๊บตับสุดหล่อมาแล้วครับตุ๊บตับจับเบอร์รวยๆปังๆเลขเด็ดเลขดังอ่ะแล้วแต่ถูกใจเลยทีนี้พอออกมาเป็น2ชุดชุดหนึ่ง3ตัวกับ2ตัวแต่ว่าชุดหลังมันดันไปตรงกับ3ตัวแรกด้วยก็เลยแบบอ่ะเอายังไงดีไหนๆน้องก็เป็นเป็ดแล้วอย่าลืมแล้วกันคุณผู้ชมกลับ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 นิดนึง
โอ
น้อ้งเขาเป็นเป็ดแต่ว่าเอาขึ้นมาปุ๊บก็อย่าลืมกลับนะอันนี้ไม่ได้อะไรนะคือหมายถึงว่าทำเลียนเสียงเป็ด
ย ค่ะ เออเออ
อ๋อ
เป็ดเขาพอคาบเสร็จปุ๊บกลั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 บเห็นเป็น2กับ 7 ก็กลับ
มันชอบพูด เออไม่กลับ
อืม
กลับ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 
ตับแตกไม่กลับตับแตก <laughs> เออ
แต่เขาเตือนขนาดนี้เราก็ต้องทำไว้หน่อยแหละ
นิดหนึ่งนะฮะน้องตุ๊บตับก็กลายเป็นเจ้าสำนักคนดังไปอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับ
เอ๊ะนี่คุณถ้าเกิดสมมติว่าแล้วถ้างวดนี้กลับแล้วก็ยังตับแตก
อ้าว
นี่จะเป็นเป็ดน้ำแดงป่ะ
ต้องดูว่าลิเวอร์พูลแข่งชนะหรือแพ้
<laughs>
แล้วมันหงส์ไม่ใช่เป็ด
เออมันวนมายังไง
เนี่ยแหละครับอ่ะส่วนบรรดา